สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาบอกเทคนิคให้เรามีรายได้มากขึ้นนะครับ การที่เราจะมีรายได้มากขึ้นนะครับหนึ่งนะครับ เราต้องมีความสามารถที่มากขึ้น ถ้าเรายังมีความสามารถเท่าเดิมนะครับ เราก็มีรายได้เท่าเดิม อ่ะแล้วทำยังไงให้เรามีความสามารถมากขึ้นนะครับ ก็ต้องมีการไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ การเรียนรู้เนี่ยมีหลายแบบ การเรียนรู้ในระบบก็คือในโรงเรียน ในมหาวิทยาลัยนะครับ แต่พอปัจจุบันน่ะการเรียนรู้มีทั้งอ่าเรียกว่าติวพิเศษ โรงเรียนพิเศษนะครับ หรือสถาบันพิเศษ รวมถึงการเรียนออนไลน์ อย่างผมเนี่ยเป็นบริษัทโจดอยทีนเซอร์วิสนะครับ ก็เป็นสถาบันสอนนะครับ ที่เป็นภาคเอกชนเปิดสอนได้ แล้วก็การเรียนออนไลน์ก็มีหลายแบบ อย่างเช่นที่ผมมีสอนเนี่ยก็มีสอนผ่านซูมนะครับ ผ่านซูมนี่คือเรียนสดพร้อมๆกับคนในห้อง เรียนออนไลน์บน Udemy นะครับ Udemy เป็นของต่างประเทศนะครับ Udemy เรียนตลอดชีพ อันนี้ก็ดี Udemy ราคาถูกด้วย ของคนไทยจะเป็นของ Skill Lane นะครับส่วนของคนไทยก็สามารถออกบิลใบกำกับภาษีได้นะครับ เพราะนั้นทุกคนต้องเพิ่มความรู้ตัวเองนะครับ ด้วยการเรียนรู้ให้มากขึ้น เมื่อเราเรียนรู้มากขึ้น ก็จะมีความสามารถมากขึ้น รายได้ก็ย่อมมากขึ้นแน่นอนนะครับ และการเรียน onsite กับออนไลน์ไม่เหมือนกันนะ วิชาไหนที่มีความสำคัญนะครับ ต้องปฏิบัตินะคุณเรียน onsite นะครับ โอเคครับ วันนี้คุณได้ความรู้พอสมควร เยี่ยมมาก อย่าลืมเรียนกันเยอะๆนะครับ